เคยสงสัยไหมว่าทำไมตำราพิชัยสงครามของซุนวูถึงยังทรงอิทธิพลมาจนถึงทุกวันนี้ ผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อ 2,500 ปีก่อน ซุนวู นักการทหารผู้ชาญฉลาด ได้เขียนตำราเล่มนี้ขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องการรบ แต่เป็นเรื่องของกลยุทธ์ การวางแผน และความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ ลองคิดดูสิ รู้เขารู้เรา รบ100ครั้งชนะ100ครั้ง ประโยคนี้มาจากตำราของซุนวู นั่นหมายความว่าถ้าคุณเข้าใจตัวเองและคู่ต่อสู้ โอกาสชนะก็จะสูงมาก มีคนเคยถามซุนวูว่าทำไมต้องหลีกเลี่ยงการรบโดยไม่จำเป็น ซุนวูตอบว่าการชนะโดยไม่ต้องรบ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่แค่ในสนามรบเท่านั้น หลักการของซุนวูยังถูกนำไปใช้ในธุรกิจ การเจรจาต่อรอง และแม้แต่ในชีวิตประจำวัน สรุปคือตำราพิชัยสงคราม ไม่ใช่แค่คัมภีร์สงคราม แต่เป็นคู่มือการใช้ชีวิตที่สอนให้เราคิดอย่างมีกลยุทธ์ และเข้าใจโลกที่เราอยู่ครับ